ร้องไห้เลย หยวนดราก้อนไฟว์ขับรถจอดในห้าง กลับมารถหาย รู้สาเหตุอึ้งกันหมด หยวนอดีตสมาชิกวงดราก้อนไฟว์เล่าเรื่องราวขนลุกในรายการโต๊ะแชร์มหาชนว่า วันนั้นขับรถเข้าห้าง จำได้ว่าจะรีบไปซื้อของถวายสังฆทานกับเพื่อนที่ไปทำบุญด้วยกันอีกคนนึง ไปห้างจะโรคจิตมาก ชอบจอดรถชิดเสา วันนั้นโชคดีเป็นวันธรรมดา ยังเช้า ห้างเพิ่งเปิดคนก็ไม่เยอะ มาถึงปั๊บก็ได้ที่จอดเลย ไปซื้อของเสร็จกลับมาที่รถ รถโดนขโมย รถหายจำได้ที่จอดเพราะไปกับเพื่อนอีกคนนึง ร้องไห้เลย บอกรปภ.ผมต้องทำยังไงบ้าง โทรบอกที่บ้านรถหายทำยังไงดี โทรแจ้งตำรวจ บอกรปภ.จอดรถชั้นจี มาถึงก็จอดแล้วเดินเข้าห้างเลย ผมเป็นคนจอดรถจะจำได้จอดชิดเสา รปภ.บอกเดี๋ยวไปช่วยหา เป็นชั่วโมง เราก็รอตำรวจ เราก็คิดครั้งแรกในชีวิตอะไรจะซวยขนาดนี้ โดนขโมยรถระหว่างคิดอยู่ รปภ.วิ่งมาบอกเจอรถอยู่ชั้น บี สอง ไปดูก็เป็นรถของตัวเองจริงๆ เป็นชั้นใต้ดิน จอดตรงช่องกลาง ก็งงไม่ใช่ที่เราจอด แต่ก็สบายใจได้รถคืน จากนั้นก็ขับรถไปทำบุญ ไปหาหลวงพ่อเอก ถวายสังฆทาน แล้วก็ถามท่านว่า ไปซื้อสังฆทาน จอดรถชั้น จี มันลงไปอยู่ชั้น บี สอง ท่านก็บอก เอ็งทำไมไม่บอกว่าไม่ให้มาขับรถเล่น ใครมาขับรถเล่น อึ้งแล้วก็กุมารไงที่เองเพิ่งไปบูชามา ไปทำบุญแล้วไปบูชากุมารมาจริงๆ จากทริปที่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด เพิ่งไปทำบุญที่สุรินทร์มา ผมเพิ่งไปทำบุญกับหลวงปู่หงพรหมปัญโย อยู่ที่สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้ว เราไม่ได้คิดอะไร เราบูชามาเห็นว่ามีอะไรที่ดี ศักดิ์สิทธิ์ เราก็บูชามาเป็นที่ระลึก ผมบูชากุมารมาสี่องค์กุมารหลวงปู่ไม่ใช่กุมารที่เป็นวิญญาณเด็กมาทำ ท่านเรียกว่าเทพกุมาร เอาเทพพรหมเทวดามา พอผมรู้กุมารมีจริง ได้ไปคุยกับเพื่อน เพื่อนก็เคยขับรถกลับต่างจังหวัดแล้วหลับไปเลย ตื่นมาอีกทีรถถึงบ้านแล้ว แล้วก็เพิ่งรู้ว่าพี่กุมารเป็นคนขับรถให้ กุมารหลวงปู่ โดยกุมารทั้งสี่องค์แตกต่างกัน นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์ขอเงินกุมารครึ่งล้านก็ได้จริงในเจ็ดวันได้งานค่าตัวเกือบครึ่งล้าน โดยหยวนพร้อมเทพกุมารพ่วงเพชร ซึ่งขับรถหยวนและให้เงินมาในรายการด้วย โดยพบว่ามีประสบการณ์ คนที่บูชาองค์นี้ไป รถโดนเอาไปขับเล่นเยอะมาก รถบีบแต่เปิดไฟ ขอแผ่บารมีหลวงปู่หงด้วย ท่านธุดงค์มาเยอะ ท่านเน้นย้ำเรื่องศีลห้า ต้องรักษาให้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด